นักร้องเนี่ยอยากจะดังอยากจะพิสูจน์คุณภาพเนี่ยก็ต้องใช้เวลา ในหลวงของเราเนี่ยเป็นแบบอย่างในเรื่องการฝึกซ้อม แล้วก็ฝึกฝนแล้วก็เล่นได้ดีแล้วเล่นได้ดีไม่พอประพันธ์ได้ ไม่ว่าจะเป็นศิลปินแจ๊สหรือศิลปินในระดับโลกก็ก็ยอมรับในพระองค์ท่านว่าท่านเป็นนักดนตรีที่ระดับโลก
จะสุขสบายนั้นเป็นได้หลาย
คือคือเพลงนี้เนี่ยมันให้กำลังใจเต็มๆอยู่แล้ว แล้วก็ผมเชื่อว่าใครที่ได้ฟังเพลงนี้และตั้งสติฟังเนี่ยพรุ่งนี้เช้าคุณจะ ลุกขึ้นยืนอย่างแข็งแรงได้เหมือนเดิม แล้วผมเคยไปเจอประสบการณ์หนึ่งที่บ้านเด็กตาบอด ด้วยด้วยเด็กตาบอดเนี่ยเขามีพรสวรรค์ทางด้านหูอยู่แล้วฉะนั้นเด็กทุกคนร้องเพลงดีหมด แล้วก็เจอ ดอกนี้เข้าไปคือสอง สองร้อยคนมาร้องเพลงยิ้มสู้ แล้วตาบอดร้องร้องแล้วผมผมผมถ่ายรายการไม่ได้ ผมร่วง ร้องไห้แบบเป็นเด็กแหละ
นึกกลัวหวาดเกรงยิ้มสู้
ผมอยากให้ท่านเป็นอมตะ ผมว่า พระชนมายุยิ่งยืนนานยาวนานไม่พอ ต้องเป็นอมตะ
ไทยทุกคนยิ้มสู้ได้ เพราะเรามีกำลังใจจากในหลวง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัทสิงห์ คอร์เปอเรชั่น จำกัด